t h i s i s o u r r o w on the end. Do you know what? r i Didn't bring the umbrella. It's gonna rain. Yeah, I told you. Bring. I'm fine. I bought a jacket with. You have to walk very quickly. ที่เราได้สั่งอาหารไปทั้งหมด4อย่างนะครับก็จะมีบัตเตอร์ชิคเก้นนะครับบีฟวินเดโลก็แกงผักรวมนะครับ คือแบบเย็นนะครับเย็นนะให้เดวดิดเดินไปก่อนเอาวิ่งแล้วโอ้โอเคสวัสดีครับก็เนาะวันนี้ not a very big umbrella that's trouble for two it's not really ก็ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี not r ช no, no, i n i n ่ t okay. okay. so h อ t m รน h ก็นะครับวันนี้เราก็วันแรกนะครับหรือว่าวันที่สองนะครับก็ที่ทัสเมเนียเนาะฝนก็ตกนะครับรนนิงฝนตกนะยิ่งจบไม่ไม่ไ o ่ไ h t ไม่ไม่ e ม่ไม่ไม่ i ม่ไม่ไม่ไม่ u ม่ไม่ไม่่ไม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 ไม่ไมยไม่่ไม่ไไปซื้อไไม่ไม่ไม่ไม s ไ่ไม่ไม่ไม่ไไม่ไม่ e ม่ไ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 มไ r ่ไม a ไม่ม อันนี้ก็เป็นเซรั <You>? ่มนะครับอันนึ่งแล้วก็ปวดฟันด้วย High maintenance it's called อายุเยอะใช่ไหมก็จะเงาอายนี่เ know ปวดฟันนะ it's better I do the directions and you do the driving because I know left and right ก็นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองของลองเซสต o n แล้วนะครับพอดีซื้ออะไรมา something for the r a i n ก็ แคทแมนดูนะแคทแมนดูก hmm. no. yeah. mm ็ซ hmm. mm ื hmm. ้อแจ็คเก็ตนะแจ็คเก็ตแล้วก็น้ำยาบ้วนปากหรือเปล่าใช่น่าจะเป็นน้ำยาบ้วนปากเพราะว่าผมเจ็บฟันอ่ะใช่ผมเจ็บฟันผมก็เลยซื้อน้ำยาบ้วนปากมาแล้วยังอื่นด้วยบัตแอลมาสเตอร์ไงมาสเตอร์ไงเธอสามสีอ่าใช่แล้วก็น่าจะเป็นวิตามินมั้างไม่ใช่วิตามินเด็กไอ่โปรไบโอติกอ่ะโปรไบโอติกให้สุขภาพเสร็จ ใช่แ่ะเดี ok ๋ยวเราเดินไปดูสถานที่ต่างๆในเมืองของลองเทสเนกันนะครับก่อนครับตอนนี้ก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะ and what do we have here why do we have two tree dog หมาเยอะมากเลยนะครับที่นมูได้์เวร์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Brisbane Street Mall นะครับก็哥哥เป็นสถานที่แบบว่าช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆนะครับนั่นแหละเดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะสวัสดีครัวี this is called Quadrant Mall I think because it goes around in a quarter of a circle. I think it's like circle. in a circle, yeah. but only a quarter of a circle. In the rain. In the rain. <laughs> but it's got a fountain look. I'll show you the beautiful flock waterfall. Flowers are nice. No the jewelry there. I can't buy you any. No. it's a car park here. Yes. Yeah. Oh, many bank. Oh, yeah. this is that my card? That's your private, you private health, private health insurance. Beautiful wet day in Tasmania. <laughs> in Launceston. it's not correct. Where we? No, I think it's here. Oh, o I d n This know. t is our room, on the end. Do You know what? Don't bring the umbrella, it's gonna rain. Yeah, I told you. Bring. I'm fine. I bought jacket with. Have to walk very quick l y ย No no. ก้อนครับคือแบบว่าวันนี้คือแบบฝนตกทั้งวันเลยนะครับก็นั่นแหละวันนี้ว่าจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารอินเดียนะครับแล้วก็เราก็เจอหงหรือเปล่าไอเด็กสวอนไอส์กู๊เนอะ It's black horn. It's not like goose. It's not goose because it's no, long, long neck. So, what are you thinking about Launceston? Well, it's wet. Wet? wet. Always wet? Well, it has been when well, we've been here. It's <laughs> <laughs> the drive. it's been all day. You <laughs> can go there on Facebook. Have a great day. y e a h you go. c o m on, you go there. Behind there. There. What do you say? Lawn station. Okay. นั่นแหละครับเดี๋ยวเรานั่นแหละคือวันนี้น้ำลงเยอะมากเลยนะครับวันนี้คือแบบน้ำลงเยอะมากเลยแต่ตอนนี้คือน้ำขึ้นแล้ว you see a f e e l o u r s the chain t ใช t yes เลนะครับก็เนาะเรามาครั้งแรกนะครับก็ปีนี้ก็มาเดินเดินกุมภาพันไอเวคัมพีออนแฟบริส yes yes แฟบรินะครับก็มาเดินเดินกุมภาพันก็เป็นหน้าร้อน I think it's still summer yes yes ก็เป็นหน้าร้อน summer now summer now it look like raining season s u m December ใช่ครับก็วันนี้ก็ไปเข้าเมืองนะครับวันนี้เข้าเมืองเนาะก็เข้าเมืองของรองซิสเตอร์นั่นแหละก็ไปซื้อเว่าเสนะื้อกันฝนใช่ไหมเป็นแจ็คเก็ตเสื้อกันฝนนะครับไปซื้อที่แคทแมนดูเนาะก็โอเคอยู่ครับประมาณร้อยกว่าดอลลาร์นั่นแหละก็พอดีว่าก็คือเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียมชุดหรือว่าเสื้อกันฝนมาผมคือผมไม่ไรู้ไงว่ามันฝนจะตกตลดนะครับนั่นแหละก็เลยไปซื้อของไปซื้อเสื้อกันฝนมาใหม่เนาะแหละเราก็ So, this is uh, the second time you go to eat Indian restaurant. Yes, we came here last time we were here and it was quite good. Why do you look cold? Because it's actually only about 15 degrees. 16? 15, it says on yes, my phone. It's not that like cold. Me now, look at the David, now, you're English. You're supposed to be tough. <laughs> I've been in Australia a long time. You're not tough and now. This is cold. Look, but that is silo. Melbourne in the winter. ที่จริงวันนี้ว่าจะไปไปตรงนั้นคร d เด m ลม n t ช i นนะครับดาบเลกคราเด m ลม n t ช i นนั่นแหละก็นะครับถ้าเพื่อนๆยังติดตามช่องเนาะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่อง MRC Channel นะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับที่จะให้เพื่อนๆดูนะครับนั่นแหละจะต้องว่าย <across. S 2> นะครับก้อนครับวิวเนาะวิวนะครับวิวแล้วก็นี่ตามที่เห็นตรงข้างหน้าเนี่ยว่าจะเป็นโรงแรม p บ p ปอร์ซีพอร์นะครับเป็นโรงแรม p บ p ปอร์ซีพอร์นะครับก็พักที่นี่ประมาณ2ครั้งละ stay here ทุกทางอเมริกัน and I think we eat over there and other side I think we eat other side <c oughs> too for breakfast Are you excited eating Indian restaurant again? Indian food It's the last time you're going to get rice for three days. <gasps> ใช่แล้วครับก็นั่นแหละวันนี้ก็เป็นวันนี้ออซิฟูดนะครับก็จะขึ้นเขาประมาณสามวันนะครับผมก็น่าจะต้องกินแบบว่าอาหารฝรั่งตลอดเลยนะครับแต่วันนี้คือเป็นวันสุดท้ายที่จะได้กินข้าว อิตไรซ์กินข้าวนะครับนั่นแหละก็เลยกินอาหารอินเดียนะครับเนาะโอเคครับนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูอาหารข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตามกันมาเลยไม่คอนเีวิ ก็นะครับหลังจากที่เราได้สั่งอาหารไปทั้งหมด4อย่างนะครับก็จะมีบัตเตอร์ชิคเก้นนะครับบีฟวินเดรลูก็แกงผักรวมนะครับเป็นสีเขียวๆอยู่ตรงนั้นนะครับพอดีเสียงในตัวของกล้องมีปัญหานิดนึงนะครับก็เลยเสียงไม่ค่อยชัดนะครับแล้วก็เราก็มีข้าวนะครับเป็นข้าวบาสมาตี้ไร์เนาะเดวิดว่าจะลองกินก่อนนะครับแล้วก็จะมีนันเบรดด้วยนะครับเดวิดชอบมากเลย ร้านอาหารที่นนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เราได้มากินนะครับ <Okay. S 1> นั่นแหละเดวิดก็กําลังจะลองกินผักรวมนะครับแกงผักรวมเป็นครั้งแรกนะครับอันนี้ก็อร่อยอยู่เหมือนกันเลยนะครับและน,นี่ก็จะเป็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น บีฟวินาลูนะครับก็บเป็นแกงเนื้อนะครับรสชาติเผ็ดมากๆเลยบอกเลยว่าเผ็ดจริงๆก็มีพริกโรยหน้าอยู่นะครับผมตามที่เห็นกันเนาะก็ผมบอกเขาบอกว่าเอาตามรสชาติของร้านที่ทําเลยนะครับเขาก็ใส่พริกมาด้วยนะครับและนี่นะครับก็จะเป็นบัตเตอร์ชิคเก้นนะครับก็จะเป็นครีมๆนะครับเป็นไก่แกงไก่เนยนะครับส่วนมากผมเวลาไปกินร้านอาหารอินเดียนเนี่ยส่วนมากเราก็จะสั่ง เมนูนี้ตลอดเลยนะครับ chicken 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 looks good. Nice and soft. Put some rice with it. That's nice. Uh, that's it, yeah, a little oh, the spicy. Mm -hmm. All right. All right, <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ Spiced Lounge Spiced Lounge นะครับก็นั่นแหละก็กินร้านอาหารอินเดียนะครับเดวิดชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็คนเยอะนะครับลูกค้าเต็มร้านเลยอืม full I'm feeling very full I'm full too It's very spicy Some of it Yeah the vindaloo was spicy Vindaloo yes But it should be spicy so it's good <S Okay let's go <S Okay it should warm it a little bit อิ่มมากเลยนะครับตอนนี้แบบ นั่นแหละ it's full right now we just have Indian food and we have what's called butter chicken now chicken beef i n the l o o butter chicken uh, vegetable dish which was a bit strange and uh, we had lots of rice you had lots rice. I have a lot rice อากาศหนาวครับเหมือนแบบหน้าหนาวเลยอ่ะตอนนี้ตอนนี้ประมาณสัก14องศานะครับ14องศาแบบเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ Looks good. ตอนนี้นะครับเราก็กําลังข้ามสะพานเนาะแบบสะพานไปที่พักนะครับไปที่โรงแรมชื่อ Pepper Silo นะครับก็คือไฟสวยมากเลย beautiful beautiful y e a ออืม nice lights <Yeah. S 1> อากาศคือแบบเย็นนะครับเย็นนะเดี๋ยวได้เดินไปก่อนเอาวิ่งแล้ว With it for ya? It's cold. It feels like winter. It's cold.